คนในระบบเศรษฐกิจไม่ได้มีความซื่อสัตย์ต่อตนเองไม่ได้มีความซื่อสัตย์ต่อสังคม
รัฐก็ได้มีการส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยปลูกพืชแบบผสมผสาน
แผนงานโครงการของภาครัฐเนี่ยมันสามารถตอบโจทย์การบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนได้จริงๆ ค่ะในส่วนของบทบาทรัฐนะคะในการที่จะทำนโยบายนะคะหรือว่าออกแบบแผนงานโครงการต่างๆเนี่ยนะคะเพื่อจะนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ยก็อยากจะฝากประเด็นในเรื่องของการใช้วงจรโครงการเข้ามาจับเนี่ยนะคะเพื่อมาดูว่าในเรื่องของการจัดทำนโยบายก็ดีหรือว่าออกแบบแผนงานโครงการภาครัฐก็ดีเนี่ยก็ควรจะต้องทำให้ครอบคลุมนะคะทั้ง3 step นะคะของวงจรโครงการที่เราจะเสนอไปก็มีตัวที่1ก็คือเรื่องของกระบวนการในการออกแบบและวางแผนโครงการนะคะแล้วก็ step ที่2หรือขั้นตอนที่2ก็คือในเรื่องของการบริหารโครงการแล้วก็ขั้นตอนที่3นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการประเมินผลโครงการทีนี้ในเรื่องของการจัดทำออกแบบและวางแผนเนี่ยอันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะเพราะว่าถ้าเราสามารถที่จะคำนึงถึงเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่จะพัฒนาอย่างที่จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะหรือว่าพัฒนาโดยที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมแล้วก็ในเรื่องของมิติทางด้านสังคมเข้าไปตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยถ้าเราคำนึงถึงเรื่องเหล่านี้ตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยเราสามารถที่จะ ทำโครงการออกแบบโครงการแล้วก็ทำให้เกิดกระบวนการวางแผนโครงการเนี่ยสามารถที่จะตอบโจทย์ตรงนี้ได้ตั้งแต่เริ่มต้นเลย
นอกจากนั้นแล้วในกระบวนการออกแบบโครงการสิ่งสำคัญเลยรัฐต้องคำนึงถึงความคุ้มค่าในการลงทุนความคุ้มค่าที่เราทำโครงการนั้นแล้ว สามารถส่งผลผลิตและผลลัพธ์ได้คุ้มค่ากับทรัพยากรที่ใส่ลงไป
อันนี้ก็เป็นมิติที่สำคัญนะคะในกระบวนการออกแบบและวางแผนโครงการนะคะส่วนกระบวนการที่2นะคะก็คือเรื่องของการบริหารโครงการหรือว่าบริหารนโยบายเนี่ยอันนี้อยากจะมองในประเด็นที่ว่าเพื่อให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนแล้วก็สามารถที่จะทำนโยบายหรือว่าแผนงานโครงการที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนได้เนี่ยจริงๆแล้วคงจะต้องมองในประเด็นที่ว่ารัฐเองเนี่ยสามารถที่จะกระจายในเรื่องของการตัดสินใจนะคะในเรื่องในกระบวนการบริหารโครงการเนี่ยลงไปสู่ระดับภูมิภาคหรือว่าระดับท้องถิ่นหรือว่าลงไปสู่ระดับหน่วยงานที่เขารับผิดชอบเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าตรงนี้พอบริหารโครงการไปเนี่ยมันมีลักษณะที่ว่าถ้าหากว่าพื้นที่มันมีความแตกต่างกันนะคะมันอาจจะต้องการปรับเปลี่ยนนะคะให้เกิดความยืดหยุ่นในการที่จะบริหารโครงการให้ตอบสนองต่อสิ่งที่มันแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่ได้แต่ละภูมิภาคได้นะคะ
แล้วรัฐจะต้องเข้ามามีบทบาทอะไรบ้างล่ะคะ รัฐจะต้องเข้ามาแก้ปัญหาที่กลไกที่มีอยู่ตามปกติเนี่ยของระบบเศรษฐกิจไม่สามารถทำงานของมันให้เกิดความยั่งยืนได้ ดังนั้นรัฐจะต้องเข้ามามีบทบาทเป็นอย่างมากเลยในช่วงที่มีวิกฤตเศรษฐกิจค่ะ
แล้วก็สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือว่าในกระบวนการบริหารโครงการเนี่ยเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการทำความเข้าใจตลอดเวลาแล้วก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยน ตัวเนื้อหาของโครงการให้ตอบสนองต่อสถานการณ์ในเฉพาะหน้าได้ อันนี้เป็นเรื่องที่เน้นในเรื่องของความยืดหยุ่นในกระบวนการบริหาร แล้วก็ให้เกิดการมีส่วนร่วมกับภูมิภาคแล้วก็ท้องถิ่นมากขึ้นนะคะ ประเด็นสุดท้ายเวลาเราทำนโยบายก็ดีหรือว่าแผนงานโครงการเหล่านี้ก็ดีเนี่ยคงจะต้องคำนึงถึงในเรื่องของการประเมินผลด้วยนะคะ เพื่อจะได้ดูว่ามันมีบทเรียนอะไรที่เราได้รับจากการดำเนินนโยบายไปบ้าง แล้วเราสามารถนำบทเรียนนั้นเนี่ยมาปรับปรุง แล้วก็สามารถที่จะเอาไปใช้เป็นประโยชน์ในเรื่องของบทเรียนที่เราได้จากการทำโครงการต่างๆ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปทำสู่โครงการใหม่ๆในอนาคตได้ ซึ่งตรงนี้มันก็คงจะต้องดำเนินการให้ครบทั้ง 3 วงจร ซึ่งถ้าเราสามารถที่จะเอามิติในเรื่องของการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนใส่ลงไปตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ย มันก็จะทำให้เราสามารถที่จะมั่นใจได้ว่านโยบายต่างๆ หรือแผนงานโครงการของภาครัฐเนี่ยมันสามารถตอบโจทย์การบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนได้จริงๆนะคะ นอกจากนั้นแล้วเราอาจจะต้องมองในมิติของการประเมินนโยบาย แล้วก็ประเมินตัวแผนงานโครงการต่างๆเนี่ยโดยคำนึงถึงว่าเวลาเรามองว่าโครงการไหนควรจะเป็นโครงการที่เราดำเนินการเนี่ยจุดเริ่มต้นแรกจะต้องมองว่าโครงการเหล่านั้นเนี่ยมัน relevant ไหม relevant ในแง่ไหนสอดคล้องไหมสอดคล้องกับเป้าหมายของประเทศ สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนที่เราต้องการจะขับเคลื่อนหรือไม่อย่างไร อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นแรกนะคะที่เราคิดว่าถ้าเราจะต้องดูว่านโยบายต่างๆ ที่รัฐบาลเสนอออกมาเนี่ยมันเป็นนโยบายที่น่าจะตอบโจทย์ไหมเนี่ยเราก็เริ่มจากการที่จะมองในเรื่องของความสอดคล้องตรงนี้นะคะ ประเด็นที่ 2 ก็คือมองในเรื่องของ effectiveness ว่า โครงการที่เสนอมานโยบายที่เสนอมาเนี่ยจะสามารถนำส่งผลผลิต แล้วก็ผลลัพธ์อย่างที่เราคาดหวังได้จริง ๆ หรือไม่ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราใช้เป็นกรอบในการประเมินได้
และเมื่อเราบริหารโครงการไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะทำให้เกิดประสิทธิภาพในการบริหารโครงการ เกิดผลผลิตตาม Input ที่ใส่เข้าไป และมันคุ้มค่าที่จะดำเนินการต่อไปหรือไม่
และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่านโยบายนั้นหรือว่าแผนงานโครงการนั้นเนี่ยจะมีความยั่งยืนหรือไม่อย่างไร หมายความว่าจะสามารถที่จะ นำส่งผลผลิตแล้วก็ผลลัพธ์ได้อย่างต่อเนื่อง โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่งบประมาณหรือใส่ทรัพยากรเข้าไปเพิ่มเติมมากนัก สามารถเกิดความยั่งยืนในการดำเนินโครงการ แล้วก็เกิดประโยชน์ตามที่คาดหวังได้อย่างต่อเนื่องค่ะ